ครับผม
ทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อ น้ำแข็ง ไปใส่ปลาหมึก วันนี้ก็เฉลี่ยคนละสิบโลนะสิบโลนะ เพราะว่าพวกพวกเราเป็นนักล่าหมึกอยู่แล้ว เพราะว่านี่ดูกรมอุตงอุตุ ตกครับฝน ก็ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับผม
เรือชื่ออะไรครับ
เรือปทุมทิพย์ครับอ่าซึ่งก็เป็นเรือนำเที่ยวนะครับในการที่จะตกหมึก วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ สองสาม วันนะครับก็ คลื่นลมนะครับกรมอุตุว่าโอ้โหพายุเข้ามาก็ตกหนักมาก แต่ว่าวันนี้ครับท้องฟ้าดาวแจ่มใสเหมือนจะเป็นใจให้เหล่านักล่าอย่างพวกเรา
มีครับคาราโอเกะร้องได้ ว้าว มีคาราโอเกะจริงๆด้วย
ตกหมึกลืมมาเปลี่ยนที่กินเหล้ากันครับผม
เป็นไงบ้างฮะสองไต
ยังไม่ได้เลย
ใครเขาจับ จับปลาสองมือจริง ๆ เลยนะวันนี้
ใช้ใช้สองอันเลยอ่ะ
โอ้ยเก่งจริงๆเลย
เทพแล้วนะเทพแล้ว
คุณทำอะไรครับ คุณเล่นเหรอ คุณเล่นเนี่ยคุณไม่จริงจังเลยอะ
สายเยอะฮะ เน้นเน้นเน้นเมาไม่เน้นหมึกฮะ
มีเพื่อนแล้วนะมึงอ่ะมีเพื่อนแล้วนะมึงอ่ะ
อืมอืม
ให้มันดูดเข้าไปก่อน
อ่าให้มันหยุดก่อนครับให้มันหยุดแล้วจับติดเลยทั้งตัวเลย อย่างหวานอ่ะ อืม
เฮ้ยหมดตัวเลย
ตัวมันเล็กครับตัวมันเล็กกำลังหวานเลย เฮ้ยน้ำลายไหล สุดยอด
โอ้ดูดไปแล้วดูดแล้ว มันกำลังดูดให้มันดูดเข้าไปก่อน
ให้มันดูดน้ำจิ้มเข้าไปให้มันหยุดก่อนครับให้มันหยุดก่อน
อันนี้หวานไอ้สีดำๆอ่ะ
ใช่เนื้อมันจะหวานมากมันสดนะครับเนี่ย original
กัดนะกัดกัดไปเลย หวานไหม
อืม
รีวิวด้วยรีวิวด้วยรีวิว
จิ้มจิ้มลงไปจิ้มจิ้มลงไป หวานใช่ไหม
หวานดูดนิดนิดหน่อย
เออ
มันเข้ากันด้วยกันน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
น้ำจิ้มตามเลยครับ
ดูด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 นี่
อร่อยอ่ะ
นี่น้ำดำด้วยน้ำดำ
น้ำดำน้ำด
ตายแล้วอ่ะ
ใส่เลย อากัดเลย แล้วก็กัดแล้วก็กินทั้งตัว
ตายแล้ว อร่อย
กระดกกระดกกระดกจินนี่เร็วกระดกจินนี่เร็ว
จะหายใช่ไหม ยกสด
อร่อยไหม
ดี
หวานไหม
ดีเลยอ่ะหวานหวาน
ใช่ไหม เออ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
อร่อย
หาเลยเร็ว
กินนี่จะ
อื
อืมไง
ม
ไงครับ ครับ
อืม
ตะกี้น้อยเศษ
หมดแก้ว
โคตรหวาน
อะไรกันวะ หมึกหมึก
จุดเทียน
ตัวเบลอเลย
อุ้ย
จุดเทียนด้วยอ่ะ
จุดเทียนจุดเทียน
เหมาะเลย
เรียบร้อยไปตกปลาต่อเลย
มา มาถูกทางแล้ว
สายปลาใช่ไหมจุดเทียนด้วยโอ้โห
อ่าตกได้ต่อครับ
แต่อย่าเบ็ดติด
ตกได้ต่อด้วยไป
ตกได้ต่อ
แต่อย่าเบ็ดติดนะไม่มีใครงมไหมนะวันนี้
มึงต้องไปงม
เพิ่งขึ้นมาก็จะตายแล้ว
เร็วด้วยไม่ต้องรอด้วย
แสดงว่าตรวจเข้า
อืมเนี่ยจดข่าว
ไม่มันมีเหยื่อด้วยไงมันมีเหยื่อมันก็เลยนี่
ไม่มันมันเป็นบางน้ำครับ
อ๋อ
ครับ
บางน้ำก็ไม่มี
อืม
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว อืม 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 บ้า
งั้นเนื้อขาวจั๊วะ
อืม
นี่ครับอย่างสดครับสดของแท้
อือ
แล้วก็เอาก้างโยนลงน้ำ ล่อปลาอีกที
<laughs>
อืม
เบียร์ยังอยู่นะตั้ม เบื่อเหล้ากินเบียร์ได้นะ
อุ้ย
แบบแร่นะอันนี้แบบซอยไม่ได้ลอกหนังอันนี้ไม่ได้ลอกหนังอืม
อันนี้แก้วใครว่าแก้วผมเองใช่ไหม
จัดมั่ง
อืม
อ่ะใส่ใส่ด้วย
ดูมาดู นี่ครับดูความกรอบความเด้งของมันหมึกสดครับ
อืม
ที่มันอร่อยเนี่ยเพราะมันหมึกมันสดครับเรื่องของเรื่อง
วัตถุดิบสดด้วย
อ่าใช่
เครื่องปรุงนี่เป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นเอง
ครับ นี่ครับลาบหมึกครับ อืม
อือหือ
นี่ครับละมุนนะ
อืมอร่อยมาก
อะไรวะ
เฮ้ยแบบ
มันกรอบอ่ะ
ไอ้นี่เลยอ่ะ
มันกรอบอ่ะ
มันแตกต่างอ่ะ
อันนั้นมันจะชืดๆนะเรากินอ่ะ
เรียก อืม อันนี้ดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวเหลือต้มยำอีก
เออ
เดี๋ยวกินให้ครบทุกเมนู
ดีเคลียร์พื้นที่
นะฮะโอเคไหม
อืม
กินโง่
อืมน่าเก่ง
ได้แล้วครับนะตัว
อย่างนี้อันนี้อย่างนี้ใช่ไหมไข่
ต้มข้าวตะไคร้กลับไปกิน
กินเลยใช้ ใช่ล้วนๆนี่นี่ตัวเนี้ย
ก็ได้
ไปจัดตัวเต็งตัวเต็งเต็งอ่ะ
กินกันหมดแล้วทั้งหมดเดี๋ยวผมต้มให้
ตัวเต็งอ่ะ
ไอ้ตั้มไม่มันกระพริบกระพริบกระพริบ
ใช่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 
อ่าเซลล์ยังไม่ตายครับยังวิบวับวิบวับอยู่ครับ
เนี่ยเซลล์มันไง
วุบมับวุบมับ
อ่าเซลล์ยัง
โอ้
หมึกสดเอียงมันเอียง
ไม่ตาย น้องสังเกตดูไหม
อุ้ยดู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 ปั๊บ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 โอ้ยหมึกสดจริง
วิบวับวิบวับวิบวับอ่า เห็นไหมตัวมันตายไปแล้ว แต่เซลล์ยังไม่ตายครับ
อืมเนี่ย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 
อ่าเห็นไหมวิบวับวิบวับ เนี่ยครับหมึกสดของแท้หมึกเป็นๆ
โอ้โห
น่าไม่ยังใส่เลย
อืมเป็นไงบ้างฮะ
อืม
สุดยอด very good
น
อูมามิ
ี่
ดีครับผม นี่มีแบบดิบด้วยเป็นซาซิโมะ
เอ้า
กูว่ามันหายไปไหนคนนึง
หลับ
อ๋ออุ้ยดูดิ
อุ้ยโอ้ย
ว้าวมาที่กองโมาถ่ายรูป
โอ้ ย
เฮ้ย
โชว์ดิ
ไอ้นัท
โอ้ยอะไรเนี่ย
นี่อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ไอ้นัท
สูงต้องลุมดึงเลยไป
เพียบเพียบเพียบโอ้โห
น็อตแล้วมึงเขียนคอนเทนต์ตกให้เด็กมันดู
ไม่ได้ตกเลยแห่ล้วนๆ
ที่ไหนได้เรามีมือ sniper
เนี่ยคนไม่ได้หมึกก็ต้องทำอย่างนี้แหละฮะ
ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อัตโน
นะครับ
มัติ
ตกใจเลย <laughs> ความสำเร็จมากนะครับกับทริปนี้ นะครับกับไต่พัดแล้วก็เรือปทุมทิพย์ผมแนะนำนะครับถ้ามาที่หัวหินนะครับ เดี๋ยวจะแท็กเพจไปให้นะครับใครที่สนใจ ชอบท่องเที่ยวนะครับแนวแบบหาตกหมึกกินนะครับมีอาหารอร่อยก็นะครับที่เพจนะครับ ตกหมึกนะครับหัวหินกับเรือปทุมทิพย์และไต่พัดครับทริปนี้ก็อิ่มอร่อยเดี๋ยวนะครับ ลาไปก่อนครับ